กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางน้องธงก็อยู่เตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางเตาถ่านนี่แหละเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง ทางเตาถ่านน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มอ่าใหม่หลายเติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางอ่าแม่เฒ่าเนาะเป็นผู้ขวัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องธงก็อยู่อ่าทางอ่าเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเผาสร้างเพิ่นอ่า เฮ็ดเวียกเนี่ยเนาะสร้างซอยสร้างเพิ่นพร้อมเนาะอ่า เฮ็ดอ่างปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางน้องธงสิพาพ่อแม่พี่น้อง เลาะรอบๆแถวเตาถ่านนี่จักเล็กจักน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องธงก็ มาแต่เฮือนแล้วก็มาทางเตาถ่านนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องธงก็ มาอยู่ที่เตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มใหม่ไปหลายเติบแล้วรอบนี้เฮ็ดเตาน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง พวกทางอ่าถ่านก็ได้ประมาณสี่สอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ก็งัวไปเนาะหลายโตกันเนาะแถวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เล็มกินหญ้าแถวหนองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอ่อ ช่วงนี้อ่า ฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้องมันอ่าใบไม้เขียวงัวกินอยู่แถวใดก็ได้เนาะ ใบไม้มันเขียวเต็มหมดเลยแถวนี้เนาะ แต่ว่า มันก็เลือกคือกันงัวก็ได้เลือกกินคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ทางอ่า ถ่านป้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังอ่า ขวัด ตอนนี้ก็ทางป้าเพิ่นขวัดถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหาก็เก็บได้ประมาณสองสอบพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ขวัด เกือบเกือบสิเบิดแล้วเนาะแต่ก่อนเตาบักยาวๆตอนนี้อ่า ทางป้าเพิ่นอ่าขวัดก็สิเบิดแล้วพ่อ ถ่านเพิ่นงามเนาะพ่อแม่พี่น้องทางถ่านป้าเพิ่นเนาะพ่อ อ๋องามอีหลีพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็น้ำตักรอไว้อ่า หดที่ตัวใดเกิดภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัวใดมันร้อนแบบมันร้อนก็ปะไว้แบบมันเป็นไผแดงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าปล่อยไว้แบบว่ามันร้อนๆถ้าว่าบ่เกิดภัยก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าตัวใดมันเกิดภัย แล้วก็หดเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าหด ตัวใดมันร้อนหดเบิดแล้วเดี๋ยวสิอ่ามัน แบบน้ำมันซึมเข้าไปแล้วมันอ่าดังไฟก็บ่ค่อยติดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็เริ่มเฮ็ดอ่างไปเทื่อเล็กๆเทื่อละน้อยเนาะเดี๋ยวถ้าน้องธงอ่าได้อ่ามือเฮือน สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าอ่าดำเนินไปฮอดไสแล้วตอนนี้ก็ ดำเนินได้ประมาณเทเนาะเทอ่า ทางในพื้นมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเทอ่า อ่างนั่นแหละทางในพื้นเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นทางสร้างเพิ่นก็สิไปอ่า แป้งอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ทางปะนางเพิ่นอ่า สั่งพื้นมาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้พื้นน้องธงก็ยังเหลือน้อยเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ตอนตัวนี้ก็ยังขวดบ่ทันเบิดเนาะหากใหม่ไปหลายเติบแล้ว โอ้ทางปะนางเพิ่นก็อ่าวางค้างเฮ็ดใหม่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อต้อง ทางปะนางเพิ่นก็อ่าซอยกันเนาะสองคนเพิ่นทางอ่า ทางอ่าน้องของปะนางเนาะผู้ที่อ่า เราผู้ที่อ่าเราอันอยู่ อยู่ในเมืองพุ่นแหล้วเนาะเฮือนเราก็ได้ มาอ่าเปลี่ยนกันซอยกันเนาะ แบบว่าฮ้อนไม้ฮ้อนอิหยังต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วเนาะเพิ่นก็เลยอ่าพักผ่อนก่อนเนาะมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นพักผ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนน่ะ เช้านี้เห็นเพิ่นกองตัวนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องซอยกันเปลี่ยนกันซอยกันไปซอยกันมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็อ่า บางทีก็ได้กองคนเดียวอยู่เนาะบางทีก็ได้แบบ เฮ็ดแบบเฮ็ดเล็กๆน้อยๆทางน้องธงก็อ่า กองอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางน้องธงก็อ่ากำลังดำเนินการเฮ็ดอ่างปลาอิหยังต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็คอยศึกษาไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็บ่ค่อยอ่า เคยเลี้ยงปลาจักเทื่อเนาะยังบ่เคยเลี้ยงปลา แต่น้องธงก็อ่า ศึกษาไปเรื่อยๆเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ทางอ่า เตาถ่านน้องธงเนาะเบื้องนี้มันอ่าบ่ไหม้เนาะ ก็เลยทางแม่เฒ่าเพิ่นปล่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นปล่อยเนาะทางแม่เฒ่าเพิ่นก็อ่า บ่มีหม้องเผาถ่านเนาะทางน้องธงก็เลย ให้เพิ่นมาเผามาขวัดให้น้องธงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเผาให้น้องธง อยู่ในนี้เลยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ แบบ แบบว่า แบ่งเงินกันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าน้องธงเป็นผู้ลงทุนอ่าซื้อไม้แล้วก็ให้เพิ่นเผาเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แบ่งกัน แบ่งเงินกันกับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็อ่าบ่มีอ่าหม้องหาอยู่หากินแล้วเนาะเพิ่นก็อยู่กับ หลานที่บ่อ่า แบบว่า คนบ่เต็มร้อยปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ หาเก็บเหล็กเก็บหยังต่างๆนานาแบบอ่าทางอ่า น้องอุทัยเพิ่นเก็บแต่ก่อนแหละเนาะที่เดียวกันเลยแหละพ่อแม่พี่น้อง กับอ่าทางน้องอุทัยเพิ่นแต่ก่อนเนาะหรือว่าสาวอุทัยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นก็ไปเก็บเหล็กแถวอันเดียวกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีอ่าเหล็กเหล็กก็ใกล้เบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีเหล็กที่ให้เก็บแล้วเพิ่นก็เลย ทางแม่เฒ่ามันก็เลยอ่า อยากมาอ่าเผาถ่านให้น้องธงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็อ่า มาให้เพิ่นเผาให้แล้วก็มาให้เพิ่นควัดให้สั่งต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าน้องธงมีเวลาก็มาซอยเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ทางน้องธงก็เริ่มเฮ็ดอ่างเฮ็ดหยังแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่ะบ่ค่อยมีเวลามื้อนี้ก็เพิ่นอ่าควัดคนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องควัดกับอ่าหลานเพิ่นนั่นแหละเนาะ หลานผู้ที่บ่เต็มร้อยปานใดนั่นเนาะ โอ้ ทางงัวเนาะพ่อแม่พี่น้องจากงัวผู้ใดเนาะ มาแบบสี่ห้าโตวเลยพ่อแม่พี่น้องมาหากินหญ้าแถวนี้เนาะ โอ้ ตัวเล็กตัวน้อยโอ้ยอยากได้อ่า เมื่อเลี้ยงจากโตเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็บ่ค่อยมีเวลาเลี้ยงดอกมีแต่ว่าอยากได้ซื่อๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแบบว่าพอได้เลี้ยงไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้มีแต่โตตุ้ยๆพี่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ โอ้ ห่าวห่าวเสร็จเลยเนาะกินหญ้า โอ้ลูกน้อยก็สามโตพุ่นเนาะ โอ้โต เดี๋ยวไล่ไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันสิเข้าสวนอ่าทาง ป้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าสวนมะเขือป้าเพิ่น <laughs> โอ้ไปไปไปโอ้ โห แต่กันอื่น บ่ฮู้ว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะปลาที่ปล่อยมื้อนั้นเนาะตอนนี้ก็น้ำขึ้นขึ้นมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกตอนนะฝนอ่าน้ำก็เริ่มขึ้นอีกแล้วเนาะแต่ก่อนมันยังบ่บ่สูงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำเริ่มขึ้นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยล้นแต่เบิ่งเนาะว่าอ่าฝนตกตกอีกรอบหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าแห้งบัดนี้จักว่าล้นบ่จักเนาะ แถมน้ำมันไหลมาแต่เทิงพุ่นอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องทางอ่าเดินที่น้องธงอ่าถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นเนาะเดินทางเทิงนั่นแหละ น้ำมันไหลลงมานี่ แบบว่าทางฝนอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนตกลงมาอีกบ่คือสิท่วมเนาะ แต่ว่าแต่ก่อนอ่า หม้องนั้นมันขาดเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ตอนนี้ทางอ่าลุ่มเพิ่นเอาไปถมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็มันเป็นอ่า ทางขาดเนาะทางอ่าพ่อเฒ่าอ่า ทางลุงเพิ่นอ่าขุดเฮ็ดแนวอ่าโต่งเอาปลา มากินเนี่ยแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนช่วงที่อ่า ปล่อยปลาดุกแต่ว่าบ่ได้กินจักโตเลยปลาดุกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบืนหนีเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลาดุกก็ได้ มาบัดนี้อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยงอ่าปลาปลากินหญ้าแล้วก็ปลาปากแล้วก็ปลาอย่างปลาแดงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องปลาในบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาตัวสีแดงๆเนาะมันอยากเป็นออกเป็นสีทองเนาะเป็นปลาในเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ปลานิลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันน่าจะมีอยู่ประมาณสี่อย่างเนาะ ปลากินหญ้า ปลาปากปลานิลแล้วก็ปลาในเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอดีเป็นสี่อย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รวมเท่านี้เนาะ ทงละ ทงละอ่าสามสิบพันเนาะถ้าว่าเป็นเงินไทยเนี่ยบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็อ่า รอทางอ่า เอื้อยมีนาเพิ่นมาเนาะพ่อแม่พี่น้องรอทางเอื้อยมีนาเพิ่นมาสอนหนังสือเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็มารอที่เตาถ่านนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เพิ่นยังบ่ได้มาเนาะเพิ่นยังบ่ได้เลือกเวียก ทางน้องธงก็เลยอ่ามา ถ่ายพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแถวเตาถ่านเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็อ่าสิรอ ทางอ่าเอื้อยมีนาหรือว่าครูเนาะพ่อแม่พี่น้องครูน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องครูอ่าสอนวิเศษ เพิ่นอ่ามาสอนทางน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาสอน มาสอนทางอยู่ในเตาถ่านเลย ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็สิพยายามเรียนให้ได้เนาะเพื่อศึกษากับอ่าแม่ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ทางน้องธงก็สิอ่า ไปเลาะแถวอ่า ทางอ่า ทางพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางอ่าเตาถ่านป้ามันก็เริ่มมา ใกล้สิอ่าขวาดเบิดแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มสิขายถ่านใกล้สิแบบ ขายดีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาจองเต็มเลยเดี๋ยวนี้เนาะ ทางน้องธงก็อ่า มีทางแม่เฒ่าเพิ่นอ่าเป็นผู้จูเป็นผู้กองแล้ว ทางน้องธงเนาะเป็นผู้กองให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ บ่ค่อยมีเหือมีแฮงเนาะไม้ก็ใหญ่แน่เนาะทางน้องธงก็กองให้เพิ่นเผาแล้วก็ขวาด เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องลาตีเพิ่นอ่าจักมาแต่ไสเนาะเดี๋ยวเข้ามาสอบถามมันจักเล็กจักน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อ่าสบายดีน้องลาตี ช่วงนี้งามขึ้นงามขึ้นเนาะ ช่วงใช้ผู้บ่าวแหลนกำลังแซวๆลงไปจากนี้เนาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก มาได้ไสแล้วนี่
เอามาแต่เฮือนว่าสิมาเอาอันใบตองอันนี้ให้แม่เฒ่า
มาเอาใบตองบ่พอดีเลยทางอ่า อ้ายบักกกล้วยเจ้าเช้านี่กกหนึ่งพอดีเอาอยู่ในหันเลย
อืม
สิเอาไปอ่า มาหยังเฮ็ดอ่า เลี้ยงแหนมเลี้ยงแหนมไว้แล้วก็เลี้ยงปลาดุกพร้อม เอาเป็นอาหารของอ่าปลาเนาะอันแหนม เลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงแหนมไว้ก่อน
อ๋อ เลี้ยงปลาบ่
มื้อนี้อ่าได้คลิปจะคลิปแล้วน้องแหละน้อง
ยังมื้อนี้บ่
น้องลาตีบ่แม่นน้องแหละเนาะเอิ้นผิด
<laughs> บ่ได้ถ่ายมื้อนี้นะ
ฮะบ่ได้ถ่าย
แม่น
อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งให้ทางน้องแหล่บัดนี้เด้อคือแบบว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว
เอออันความจำเต็มว่ะ
มีแต่อ่าลบมันความจำออกนั่นแหละ
ค่ะมันบ่ได้มีแต่ล้างเครื่องนั่นแหละมันนั่น แบบว่าลบหูออกเบิดแล้วแต่ว่าบ่ได้จะเป็นหยัง
มันรูปมันอยู่ในความจำมันหลายเด้
อืม
แต่บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวมื้อแลงสิเข้าไปเบิ่งให้ทางน้องแหล่เพิ่น อันนี้อ่าทางอ้ายพามีเพิ่นอ่าบ่ได้มาบ่เพิ่นคาเวียกอยู่
มาอยู่เฮือน
อยู่เฮือนเพิ่นบ่โอ
แม่น้
เพิ่นคือสิไปอ่า ไกลเนาะ เพิ่นหาถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ
แม่น
โอ
ไกลอยู่
้ อ่าโอเคบ่กวนน้องลาตรีแล้วเพิ่นสิไปเอาอัน ใบตองเมื่อหมกหยังหมกปลา
อันบ่เพิ่นสิเฮ็ดนั่นจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละบ่แม่นหมกปลา
เฮ็ดหยังซะ
จักนำแม่เฒ่าเพราะว่าให้เพิ่นให้มาเอาให้
โอ้ให้เพิ่นมาเอาให้แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าเฮ็ดหยังเนาะ
โดย แม่น
อ่าโอเคบ่กวนแล้ว
โดย
เดี๋ยวไปเอาหม่องที่อันนั้นเด้หม่องตัดมื้อเช้านี้เองนะหม่อง
โดย
เช้านี้ โอเคเนาะสบายดีทางน้องลาตรีเพิ่นเนาะ
สบายดี
สบายดีเนาะคนงาม เป็นคนงามขึ้นเลยเอิ้นคนงามซะเนาะ <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทางน้องธงก็สิรอทางครู ครูสอนวิเศษน้องธงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางครูเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่ารอรออยู่นี่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็อ่า สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปพบไปพ้อกันคลิปใหม่อีก เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ ขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เบิ่ง อ่าเบิ่งคลิปของของน้องธงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ก็พ่อแม่พี่น้องก็อย่าพาเบื่อเด้อทางน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็อ่าสิอัปเดตอ่า อาชีพประจำวันของน้องธง เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คอยดูไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็อ่า สิดำเนินการไปเรื่อยๆเนาะเรื่องอ่าง เรื่องอ่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงสิหาวิธีอ่าเลี้ยงกบอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอ่าลองเบิ่งอ่า เลี้ยงปลาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องลองเลี้ยงปลาเบิ่งก่อนเนาะว่ารายจ่ายมันสิหลายปานใดเนาะ มันต้องได้อ่า เลี้ยงปลาก็ต้อง มีหัวอาหารในสังคมอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่า กดมากระลิ่งแจ้งเตือนเด้อพ่อแม่พี่น้อง รอดูคลิปใหม่ๆของน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงที่บ่ความโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องธงก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคน สบายดี